นี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ ช่องว่างนะครับ ช่องว่างจะมีลักษณะ เป็นหลายแบบนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แต่ว่ามาดูความหมายของของลักษณะช่องว่างก่อนนะครับ หรือว่า gap นั่นเองนะครับ gap หรือช่องว่างของราคาก็คือบริเวณที่ไม่มีการซื้อขายนะครับ ในตลาดขาขึ้น ถ้าเกิดว่าราคาเปิดนะครับ สูงกว่าราคาเปิด ของวันก่อนหน้านะครับ ก็จะเกิดทำให้เกิดช่องว่างนะครับ แล้วก็ส่วนในตลาดขาลงนะครับ ถ้าเกิดช่องว่างเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเมื่อราคาสูงสุดของวันนะครับ ต่ำกว่าราคาต่ำสุดของวันก่อนหน้านะครับ ช่องว่างที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสูงขึ้นไปเนี่ย มันก็จะบอกถึงความแข็งแรงของตลาดนะครับ ส่วนช่องว่างที่ต่ำลงมาเนี่ย ก็จะเป็นบอกลักษณะของความอ่อนแอของตลาดนะครับ ช่องว่างหรือว่าแกปเนี่ยมันสามารถเกิดได้ทั้งสัญญาณรายนาทีนะครับ รายชั่วโมงนะครับ แล้วก็รายวันหรือว่ารายสัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดกับกราฟที่ ที่เป็นลักษณะระยะยาวอย่างเช่นกราฟ week หรือกราฟเดือนหรือว่า หรือว่ากราฟวันรายวันเนี่ย ก็จะมีความสำคัญมากกว่าที่เกิดขึ้นในรายชั่วโมงและรายนาทีนะครับ มีสำนวนเกิดขึ้นนะครับว่า มากมายนะครับ บางคนก็จะบอกมีได้เคยที่เท่าเท่าที่เคยได้ยินมานะครับว่า ช่องว่าง จะถูกปิดเสมอนะครับ ซึ่งมันไม่จริงนะครับ ช่องว่าง บางอย่างเท่านั้นนะครับ ที่จะถูกปิดนะครับ แล้วก็ลักษณะของช่องว่างเนี่ย มีอะไรบ้างเรามาคอยดูกันว่าและแบบไหนที่จะถูกปิดหรือแบบไหนที่จะไม่ถูกปิดนะครับ ครับโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณสี่แบบนะครับ ก็คือช่องว่างธรรมดานะครับ หรือว่า common gap นั่นเองนะครับ common gap นี่มีความสำคัญน้อยมากนะครับ มันไม่มีความสำคัญในการคาดเดาแนวโน้มอะไรนะครับ เกิดทั่วไปเนี่ยโดยทั่วไปจะเกิดขึ้น นะครับ ในตลาดที่มีการซื้อขาย น้อยนะครับ หรือว่าการแกว่งตัวที่ไม่มีแนวแกว่งตัวที่ไม่มีแนวโน้มนะครับ หรือว่าบางทีก็จะเกิดที่ที่ wave ที่หนึ่งนะครับ ในคลื่นที่หนึ่งถ้าคนที่นับคลื่นเอเลียตเป็นนะครับ ที่สองคือช่องว่างทะลุห่างหรือว่า breakaway gap นะครับ breakaway gap เนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อ การก่อตัวในรูปแบบต่างๆได้เสร็จสิ้นลงนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดใน ใน wave ที่สองซึ่งจะฟอร์มเป็นสามเหลี่ยมบ้าง หรือว่าเป็น head and shoulder บ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นรูปแบบขึ้นปรับตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่ปรับตัวได้สำเร็จแล้วอะไรนะครับ ก็จะเกิด ช่องว่างทะลุห่างขึ้นไปหรือว่า breakaway gap นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่องว่างวิ่งต่อไปนะครับ หรือว่า runaway or measuring gap นะครับ ซึ่งบางทีก็จะเป็นการวัดค่าก็ได้นะครับ ช่องว่างวิ่งต่อไปนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่ตลาดที่วิ่งหรือราคาได้วิ่งมาระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาได้เกิด กระโดดขึ้นไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่า แกปแต่ละแบบเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับจะมีรูปแล้วก็จะมีตัวอย่างให้ดู นะครับ ส่วนช่องว่างวิ่งต่อไปคือ runaway gap เนี่ยจะเกิดบริเวณตอนกลางของแนวโน้มนะครับ แล้วก็ บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นช่องว่างมาตรวัดนะครับซึ่งถ้าเราเห็นช่องว่างลักษณะแบบนี้ซึ่งมักจะเกิดในคลื่นที่สามนะครับ อ่า ก็จะประมาณได้เลยว่ามันจะขึ้นไปเป็นสองเท่า ของช่วงที่มันวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาจาก เวฟที่สองถ้าเกิดคนคนดูเป็นหรือว่าหรือเข้าใจในเรื่องของคลื่นเอเลียตนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการวิ่งขึ้นมาของราคาแล้วก็เกิดแกปเนี่ย มันจะไปได้ประมาณ หนึ่งเท่านะครับก็คือคูณสองไปเลยว่าระยะทาง จะเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือช่องว่างอ่อนแรงนะครับ หรือว่า exhaustion gap นะครับส่วนใหญ่มักเกิดในคลื่นที่ห้า นะครับหลังจากที่ เกิดช่องว่างอ่อนแรงแบบนี้แล้วเนี่ยตัวนี้แหละครับที่จะถูกปิดเสมอเลยครับช่องว่างอ่อนแรงนี่แหละ จะเป็นช่องที่ถูกปิดเสมอเพราะว่ามันไปอยู่ใน เวฟที่ห้านั่นเองนะครับเวลามันมีการปรับตัวของคลื่น เอ บี ซี ลงมานะครับมันก็จะถูกปิดนะครับ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นตัวที่จะถูกปิดเสมอนะครับซึ่งอันอื่นไม่จำเป็นต้องถูกปิดนะครับไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดู รูปแล้วก็ไปดูตัวอย่างของจริงกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูภาพกันนะครับว่า แกปที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็จะมาดูนะครับ common gap หรือ gap ธรรมดานะครับที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในคลื่นที่หนึ่งนะครับตอนช่วงต้น ขึ้นของ คลื่นนั่นเองซึ่งก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรนะครับและนี้ก็คือ breakaway gap นะครับจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อมันลักษณะปรับตัวของคลื่นในเวฟที่สองได้จบลงนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับส่วน runaway gap ก็คือ ช่องว่างที่วิ่งต่อไปนะครับ ก็จะเกิดประมาณกลางทางของคลื่นที่สามนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่า จะวัดได้ เป็นสองเท่าก็คือจากตรงนี้นะครับจากจุดที่เริ่มขึ้นมานะครับจากคลื่นที่สองนะครับแล้วถ้ามันเกิดแกปขึ้นบริเวณตรงไหนก็ตามเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเราก็วัดระยะ ด้วยระยะเท่าเดิม ขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะประมาณประมาณได้เป็นคลื่นที่สามแบบนี้ นะครับจะเป็นจุดแนวโน้มที่จะขึ้นเป็นสองเท่าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ แกปสุดท้ายครับช่องว่างอ่อนแรงนะครับหรือ exhaustion gap ครับมักจะเกิดที่ คลื่นที่ห้านะครับและตัวนี้แหละครับที่จะถูกปิดเสมอเพราะว่าหลังจากที่เกิดการปรับตัวของคลื่น นะครับคลื่น A มาเมื่อไหร่ก็จะปิดแกปตัวนี้ไปได้แล้วนะครับหรือบางทีก็จะไปปิดตรงหลังจากที่เป็นคลื่น C นะครับ นี่คือ ความหมายของ ช่องว่างแต่ละแบบนะครับหรือว่าแกปแต่ละอันนะครับ ซึ่งแกปบางทีก็ทำหน้าที่เป็น แนวรับ นะครับทำไมทำไมถึงทำหน้าที่เป็นแนวรับก็สมมติว่า ช่องว่างตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ การ เกิดช่องว่างตรงนี้เกิดขึ้นไปก็คือการเปิดราคาสูงขึ้นไปนะครับคนที่บางทีเขาอาจจะคิด ที่จะซื้อหุ้น อยู่บริเวณนี้นะครับ ในวันที่ปิดตลาดแต่ไม่ได้ซื้ออีกวันหนึ่งเปิดกระโดดสูงขึ้นไปเลยนะครับคนพวกนี้ก็เลยตกรถนะครับและหุ้นก็วิ่งขึ้นไปนะครับคนพวกนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อหุ้นนะครับก็ยังยังคงรออยู่ตรงบริเวณตรงนี้ นะครับเมื่อหุ้นขึ้นไปจนลักษณะจนจบรอบจบไซเคิลของเขาแล้วเกิดการพักตัวลงมานะครับราคาได้ถอยลงมา มาสู่บริเวณที่ ราคาเนี่ยได้กลับมาสู่บริเวณที่เปิดช่องว่างไว้นะครับ ช่องว่างของ runaway gap นะครับช่องว่างที่ราคาวิ่งไปเนี่ย คนที่ไม่ได้ขึ้นรถ ตรงนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้กล้าที่เข้าซื้อตรงนี้และราคาที่วิ่งขึ้นไปเนี่ย เขาก็รออยู่แล้วนะครับ เมื่อเขาเห็นว่าราคามันมีโอกาสที่ไปได้สูงๆและถอยลงมารับพวกเขานะครับ เขาจึงเข้าซื้อในจุดที่เขาขาดไปนะครับที่เขาตั้งใจจะซื้อแต่ว่าราคาได้เปิดกระโดดหนีไปก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จึงเกิดเป็นแนวรับของ ช่องว่างนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจตรงนี้เมื่อเราไปดูกราฟนะครับเราจะเห็นช่องว่างมาตรงไหนก็ให้ระวังไว้นะครับว่า ความหมายของมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อเจอ นะครับ ช่องว่าง ที่จะเป็นแนวรับได้นะครับเราก็สามารถ คาดเดาได้ว่ามันอาจจะมีแรงรับตรงบริเวณช่องว่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าช่องว่างที่เปิดไว้ในเว็บที่ห้าเนี่ย จะต้องถูกปิดนะครับเพราะงั้น ถ้าเราเกิดการปรับตัวลงมานะครับทำท่าจะจะต่ำ กว่าจุดที่มันเปิดขึ้นไปเราก็ทิ้งขายออกไปก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่านั่นคือคลื่นที่ห้านะครับถ้าแกปที่ถูกปิดนะครับการปรับตัวอาจจะลงทำให้ มี ราคาที่ลง ลงมาแรงอะไรอย่างนี้นะครับก็นี่จะเป็นประโยชน์ของการดูแกปเดี๋ยวจะไปดูของจริงกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูตัวอย่างของจริงนะครับ มาดูจาก เซตก็ได้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เริ่มต้นขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า common gap นะครับ แบบนี้นะครับ มี gap เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องถูกปิดนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็ มีการปรับตัวลงมา ซึ่งใกล้เคียงอาจจะถูกปิดไปแล้วก็ได้ ซึ่งตรงบริเวณตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น gap ที่เปิดช่องเล็กๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลักษณะ breakaway gap นะครับ เห็นไหมครับว่า มันเกิดขึ้นที่ประมาณขึ้นที่สองนะครับ ในการปรับตัวแล้วก็ ทะลุขึ้นไปนะครับ breakaway ขึ้นไป นะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้เห็นไหมครับมาเป็น exhaustion gap นะครับ ในคลื่นที่ห้า ซึ่งเขาก็ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงนี้นะครับ ถ้ามีคนอย่างที่คำพูดว่า gap จะต้องถูกปิดเสมอ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ที่เปิดช่องไว้ ถ้าถูกปิดเสมอ ดัชนีก็ต้อง ลงมาต่ำ ถึงหกร้อยจุดนะครับ ซึ่ง มันไม่จำเป็นหรอกครับ นะครับ นี้ไม่อยากให้วิตกกังวลในเรื่อง gap ก็เลยมาพูดให้ฟัง แล้วก็บางทีก็จะใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ runaway gap นะครับเซตที่ ล่าสุดเนี่ยนะครับที่ได้เปิดขึ้นไป นะครับ ตรงนี้ เราสามารถใช้เป็นมาตรวัดในการ คำนวณหาเป้าหมายของเซตได้ว่าจะขึ้นไปจากการเปิด gap ไปตรงนี้เท่าไหร่นะครับ โดยการคูณสองขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ระยะทางประมาณ หนึ่งเท่าตัวเห็นไหมครับ มันจะสมมาตรกันพอดี นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง ให้เห็นว่า gap แต่ละอันที่มีชื่อเรียกต่างๆนานาเนี่ยเรียกกันว่าอะไรแล้วความสำคัญแล้วก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเห็น gap แล้วเนี่ยเราควรจะวิตกกังวลหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวที่เป็น runaway gap เนี่ยจะถูกปิดหรือไม่ถูกปิดก็ได้นะครับไม่จะไม่ไม่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่ว่า จุดที่ไม่จำเป็นเลยก็คือพวก common gap หรือว่า breakaway gap นะครับ แต่ที่จะต้องถูกปิดแน่ๆก็คือ exhaustion gap นะครับ หรือ gap หรือคลื่นอ่อนอ่าช่องว่างอ่อนแรงนั่นเองนะครับ ที่จะอยู่ในคลื่นที่ห้า นะครับของแต่ละไซเคิลแต่ละวงจรของเขานะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง การ รู้จัก gap และช่องว่างของราคานะครับ เวลา เราจะดูกราฟจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยแล้วก็กังวลว่า จะต้องราคาจะไหลลงมา ปิดช่องว่างหรือปิด gap หรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าใจได้ถูกต้องแล้ว ก็จะวิเคราะห์หุ้นได้ สบายใจขึ้นนะครับ